แต่หนูว่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวน้องเดี๋ยว support หลานแหละ
จ้ะๆเดี๋ยวนี้เขา
อืมก่อนเสียแล้วก็ไปหาเลย
อืมก็ก่อน
หมายถึงว่าแบบไปไปหาแต่แม่โอเคเนาะ
จ้ะ ก็ต้องเข้มแข็ง สู้เพื่อหลาน อืม สู้เพื่อหลาน อืม ถ้าไม่ คุ คุยกับพ่อเขาหน่อยนะ หือ นั่นน่ะ เดวิด เดวิดเดวิด
คนเดียวเลยพี่แจ๊ค
เดวิดเดวิด
เดวิด
คนเดียวคนเดียวเสคนเดียว
คนนี้ไหม ค่ะ
เขาเอาเขายอมเหรอ
เดเดวิดด้วยไหม
อ่ะพร้อมไหมครับ
เดวิดเอ่อ
โทรเริ่มเลย
อืม
ให้ให้สัมภาษณ์พร้อมคุณแม่ได้ไหม
เอาคุณแม่ support
Yeah, I understand. แต่คุณแม่คนเดียวได้เนาะ
เออได้
ได้นะคะโอเคค่ะขอบคุณ
อ่ะงั้นสัมภาษณ์คุณแม่คนเดียวเนาะ
จ้ะ
แม่แม่เอาสั้นๆไม่ต้องเอายาว
จ้ะ
เนี่ยค่ะแม่แม่มองกล้องรวมๆนะได้ยิน
แม่มองตรงกลาง
ค่ะ
เสียงกลางๆค่ะคุณ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
แม่ค่ะก็หนูหนูรบกวนขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่จริงๆนะคะคุณแม่อาจจะพูดเสียงดังๆขึ้นมานิดนึงแม่คือคือสรุปแล้วหญิงเสียด้วยโรคอะไรคะแม่ตอนนี้หลายคนยังไม่ทราบ
ค่ะ เออ เขาก็ เขาก็เป็นมานานแล้วนะ แล้วก็เขาก็สู้มาตลอด ทีนี้ตอนนี้ที่เขาเป็นหนัก เขาก็ อ่า ไอ้ ไตเขาก็ ไตเขาอักเสบ
ค่ะ
แล้วก็ตับอักเสบมาทีหลัง
ค่ะตามข่าวบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมอะค่ะคุณแม่
ค่ะ ใช่เป็นก่อนแล้ว
ค่ะ
อ่า ผ่าไปนานแล้ว มันตั้ง สิบ ปีแล้ว ทีนี้มันก็ลามมาอีกข้างหนึ่ง ก็ยัง หมอเขาก็ว่าไม่ให้ต้องผ่า แล้วก็ อืม ก็ พอมันก็นั่นเป็นอีกอืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสรุปรวมแล้วเป็นทั้งหมดกี่ปีคะคุณแม่หนูควรถาม
อ๋อ ก็ประมาณ สิบ ปีได้นะ
กี่ปีนะคะ
อา เป็น ไม่ถึงนะ ก็ ก็ประมาณนั่นแหละเกือบ สิบ ปีแล้วนะ แม่ก็คิดว่าอย่างงั้นนะ
อ๋อแสดงว่าตอนแรกคือหายแล้วเหรอครับ
อา หายไปแล้ว
มะเร็งเต้านม
จ้ะ หายไปแล้ว
ก็ไปตรวจพบเจอที่มันลุกลามไปแล้ว
จ้ะ มันลุกลามไปแล้ว ค่ะ
คือคือก่อนหน้านี้อะค่ะเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเดือนกันยายังเห็นหญิงแข็งแรงอยู่เลยอะแม่หลายคนเลยตกใจ
ค่ะ ค่ะ ใช่ เขาแข็งแรง เขาสู้ไง ก็หมอทำทุกวิถีทางว่าจะให้เขา เอ่อ ให้เขาไม่ต้อง ไม่ต้องให้คีโมอะไรไง ให้ยา ยาอย่างดีนั่นแหละ ยานอกมาเลย มันก็ยังต้านไม่ได้
คุณแม่ครับขออนุญาตนะครับคือทางคุณหมอเองได้บอกไหมครับว่าทางตัวผู้หญิงเองแบบน่าจะอยู่ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยก่อนหน้าเนี้ย
ก็ ก็หมอเขาก็ไม่ได้บอกอะไร แต่ทีนี้มันอีกข้างหนึ่ง เขาก็จะตัดอีกข้างหนึ่ง ก็ ก็ไม่ทันแล้ว
แต่แสดงว่าที่ผ่านมาคือพี่หญิงรู้ตัวแต่ว่าใจคือเข้มแข็งมากใช่ไหมคะแม่
เข้มใช่ แล้วเขาเป็นแล้วที่เขาพาลูกเขาไปแข่งที่ต่างประเทศอะ
อืม ค่ะ
ไปแข่งโปแลนด์ และแข่งที่สวิส
อืม
ค่ะ
ก็ได้อันดับที่ สิบห้า ของโลกมาแล้ว ไป ไปครั้งเดียวอะ แต่เขาได้มาแล้ว แล้วก็นี่ก็เดี๋ยวก็ ก็ ก็ไปตามมาอีกนี่แหละ อืม
อันอันนี้คือตัดข้างไหนก่อนนะครับ
อืม ข้างไหน ข้าง อะไรตอนนี้ก็ ข้าง ข้างซ้าย ข้างซ้าย
ข้างซ้ายก่อนแล้วกำลังจะตัดข้างขวาแต่ไม่ทันแล้ว
ใช่ไม่ทันแล้ว
และอย่างอาการล่าสุดที่ทรุดนะครับเข้าโรงพยาบาลเพราะอะไรอะครับ
อืม
ที่เข้าโรงพยาบาลเพราะไตไหมคะแม่
ที่ก่อนจะก่อนจะนะครับผม
เพราะไต ไตตับ
เข้าโรงพยาบาลเมื่อ ทาง
ก็กลับมาจาก เอ่อ สวิส กลับมาจากสวิส สอง เดือนน่ะ ไปอยู่สวิส สอง เดือนแล้วกลับมา
ค่ะ
กลับมา อืม ก็เป็น ก็เป็นเดือนมั้ง
ประมาณเดือนพฤศจิกายนได้ไหมคะประมาณตุลาพฤศจิ
อืม อา ตุลา พฤศจิกา ก็ ป ประมาณนั้นแหละค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ก็คือหลังจากนั้นก็คือพอกลับจากสวิตแล้วเข้าโรงพยาบาลก็คืออยู่ในกระบวนการการรักษาโดยตลอด
ใช่ ต โดนตลอด
และระหว่างอยู่โรงพยาบาลอาการเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เขาก็ ตอนแรกก็ดีขึ้นมาแล้วนะ อืม ตอนนั้นดี ข ขึ้นมาแล้ว เราก็คิดสบายใจแล้ว ก็คิดว่า อา ก็จะให้คีโมต่อให้เสร็จก็ อืม มันก็ไม่
อืม
มันไม่ไหวแล้ว
อืมจริงๆเริ่มทรุดเมื่อตอนไหนอะครับผม
แม่
ทรุดเมื่อช่วงวันไหนครับอาทิตย์ที่แล้วหรือว่า
อืม วันอาทิตย์ที่ไปหาหมอเขายังเดินได้ ยังกินอะไรได้อยู่ ก็
ก็คือยังสื่อสารได้ปกติ
ก็วันจันทร์วันเดียวเนี่ย เมื่อวันจันทร์เมื่อวานนี้เอง ที่เขาไม่พูดแล้วไม่กิน แล้วเขาก็ไปเลย ตอน อือ ตีสองห้าสิบ
อ๋ออันนี้คือโทษนะครับเสียที่บ้านหรือที่โรงพยาบาล
ที่โรงบาลค่ะ
อ๋อก็คือวันจากวันอาทิตย์ไปเดินพบหมอไป check up ปกติ
ใช่เขา เขาจะไปหาหมอให้ได้
คือแม่ก็อยู่หญิงอยู่กับหญิงตั้งแต่วันวันอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
คือเจอล่าสุดเมื่อคืนเลยไหมคะหรือว่า
อืม เมื่อวานก็ไปอยู่กับเขาจนดึกแล้วกลับมา
อืมแต่ไม่มีสัญญาณอะไรเลย
ไม่ ไม่มี ก็คิดว่ามันจะดีขึ้นแล้วนะ
อืม
ค่ะ
อืม
แสดงว่าพี่หญิงหลับหลับไปเรียกว่า
หลับไปอืม
หลับไปเฉย
หลับไปเลย
ค่ะ
อืม
มีมีก่อนหน้านี้ได้พูดคุยกันไหมคะเพราะว่าอย่างพี่หญิงก็บอกว่าถ้าเสียไม่ไม่แบบถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจัดงานก็ใส่สีสันเออมีมีไหมคุณแม่
เหมือนสั่งเสียไว้
ยังไงไม่เข้าใจ
มีสั่งเสียอะไร
มีสั่งเสีย
อ๋อ
ไหมคะ
ก่อน
มี มีค่ะ มีสั่งเสีย เขาจะไม่ให้ ใส่สายยาง ใส่อะไรให้หมดนะ ให้เขาไปสบาย ๆ อืม เขาจะไม่ให้เจาะ ไม่ให้อะไรของเขา
ๆไม่ให้การพยุงชีพช่วยชีวิตแล้ว
อืม ไม่ เขาไม่เอา เขาสั่งไว้แล้ว เขาไม่เอาเลย ก็ต้อง ให้หมอว่าไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ค่ะ หญิงมีเป็นห่วงอะไรอีกไหมคะคุณแม่
ก็เขาก็เป็นห่วงลูกสาวเขานั่นแหละ ลูกสาวเขาแหละ เขาก็อยากให้ลูกไปถึงโอลิมปิก <chuckles> ลูกสาวเขาหวังไว้อย่างงั้น อืม แต่เขาก็ไม่อยู่ ทัน คะ
หลานสาวแองจี้ได้คุยกับพี่หญิงไหมคะ
คุยค่ะ ค่ะ
คุยกันเมื่อคืนว่ายังไงคะวันเช้า
เขาเขาก็คุยตลอด เมื่อวานนี้เขาก็ นั่นน่ะ หอมแก้มแม่อะไรแม่ เขาก็ เขาก็รู้ แต่เขาพูดไม่ออก เอื้ออ๊ะ ๆ อย่างงั้นน่ะค่ะ
แล้วหลังจากนี้คือครอบครัวก็พร้อม support น้องต่อ
ค่ะ ก็ใช่ ใช่ พ่อเขา ทีนี้พ่อเขาก็ต้องดูแล
อ่า
ตลอด อืม
แล้วใน part ของพี่หญิงยังมีงานอะไรที่ค้างอยู่ไหมครับหรือว่า
เออ หญิงเขาไม่รับแล้วอะ เพราะว่าเขา ก็ตอนนั้นก็ไป อะไรอะ ไป ไปแสดงซีรีส์สั้น ๆ น่ะ ให้อะไรนะ ฟ้ามีตา
อ่า
นั่นแหละ เขาก็เป็นอยู่ แต่เขาก็ เขาก็ไม่บอกใครไง เขาก็เป็นอยู่ อือฮึ นั่นแหละ
เหมือนที่ผ่านมาเขาก็เหมือนมีอาการมาตลอดแต่เขาก็ไม่ได้บอกสื่อไม่ได้บอกใครเลย
ไม่ไม่บอกเออ ค่ะ
อันนั้นคือความตั้งใจของเขาใช่ไหม
ก็สู้อาใช่ เออ เขาสู้เพื่อ เพื่อลูกเขาแหละ เออ
อ่าอ่าแล้วอย่างนี้ก่อนคุณแม่เป็นแม่เราให้กำลังใจลูกเรายังไง
ใช่ ก็บอกให้สู้ต่อไป ก็ อืม ไม่ต้องห่วงอะไร อืม
อย่างอย่างมาวันนี้แม่บอกหญิงยังไงไหมคะแบบลาลูกลาแล้ว
อือ อืม ก็บอกว่า เออ ลูกไป อืม สบายไปเป็นนางฟ้าเถอะ อืม สบาย ๆ ไม่ต้องห่วงแม่ ไม่ห่อง ต้องห่วงลูก แม่ก็จะดูแลให้ อืม
ถ้าพูดถึงความน่ารักของลูกสาวเป็นไงบ้างคะลูกสาวเราแม่
อือน้องหญิงอะ
หญิง
โอ้ น้องหญิงเขาดูแลพ่อแม่ตลอดอะ พอดีคุณพ่อขาก็ไม่ดี เขาก็ทำบ้านให้ ทำอะไรให้ ไว้ให้เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
เออ เพราะว่าบ้าน ข บ้านหญิงเขามีวิลลาอีกหลัง ไปเอา ยกให้พ่อกับแม่อยู่ เพราะคุณพ่อเขาขึ้นบันไดไม่ได้อะไรไม่ได้ไง
ค่ะ
อืม
แล้วได้คุยกับสามีหญิงไหมคะเขาเขาว่ายังไงบ้างไหมคะ
อืม สามีหญิงเขาก็ เขาก็ต้องอยู่เพื่อ เพื่อลูกนี่แหละ
อืม
เขาบอกไปไหนเขาก็เอาไปด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นผู้กำกับหนัง เขาก็ อืม หนังเขาเยอะ
ค่ะ
หลัง
หนังต่างประเทศ
หลังหลังหลังจากนี้ตัวตัวตัวน้องเองค่ะตัวหลานแม่จะอยู่ที่ไทยหรือว่าไป
อยู่นี่แหละ อยู่ที่ไทยก่อนจ้ะ
นอกอยู่ไทย
นอกจากคุณพ่อเขาไปทำงานต่างประเทศ ก็คงจะไป
ตามไปด้วย
ส ไป ไปซ้อม ฝึกซ้อมที่โน่นแหละ แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ก่อน
เรียนอยู่ที่นี่
จ้ะ อยู่ที่นี่ก่อน
รอหลานสานฝันให้แม่เนาะ
จ้ะ ใช่
ค่ะ
เขาฝันว่าจะทำให้แม่ให้ได้
หนูควรถามคุณแม่ก่อนหน้านี้มันมีลางบอกเหตุไหมคะว่าเออหญิงแบบ
ไป
อือ
อ่าอ่า
มีอะไรที่มีสัญญาที่รู้สึกว่าเพราะว่าจากวันอาทิตย์เขาไปหาหมอเดินได้เองปกติมีอะไรไหมครับว่า
ไม่มี ไม่มี แต่ก็รู้แล้วว่ามัน มันข้างในมันไม่ดีแล้วไง
อ๋อแสดงว่าที่ผ่านมา
ตะอา มัน ไตเตยมันไม่ดีแล้วอะ เออ แล้วก็เราก็ หมอเขาก็ให้ยา ให้ยาเพื่อจะให้กระตุ้นมันขึ้นมาอีก ก็มันก็ไม่ไหว
แสดงว่าสรุปสาเหตุจริงๆก็คือไตวายใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละ
ขอย้อนกลับไปนี้ทำไมพี่หญิงถึงไม่ให้คีโมแต่แรกๆอะครับ
คีโม ข้างหลังนี่ให้ไม่กี่ครั้งเองอะ เพราะว่า เพราะว่านั่นน่ะ ข้างในมันไม่รับแล้วไง อืมถ้า
อย่าง
อืม ถ้ามันดีขึ้นเขาก็จะให้ต่อไง เพิ่งให้ได้ สี่ ครั้ง
แสดงว่าที่ผ่านมาพี่หญิงเองเขาเหมือนเตรียมตัวตัวเองมาตลอดไหมครับคุณแม่ว่า
ใช่เขาเตรียมตัวตลอด
ท้ายที่สุดแล้วก็จะต้องมา
เขา ขเออ เขาก็เพิ่งสั่งไว้หมดไงว่า มีอะไรบ้าง อะไรบ้าง เขาก็สั่งทุกอย่าง
เห็นบอกอย่างอย่างเรื่องของงานวันนี้เขาก็จัดเตรียมไว้หมดแล้ว
ใช่ แล้วเขาบอกไม่ให้ใครเสียใจมาก แล้วเขาบอกว่าให้เปิดเพลงของเขานะ อืม
เขาอยากให้ใส่เสื้อผ้าสีสีใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ ๆ เขา เขาไม่ให้ เขาไม่ให้เศร้า อืม ทุกคนไม่ต้องเศร้า
ก็คือถ้าใครจะมาร่วมงานก็ไม่ต้องสีดำก็ได้ตาม
ใช่ ได้ เขาบอกไม่ต้องเศร้า
ไม่ต้องเศร้า
อา เขาไม่ชอบ เขาบอกว่า เขาก็สั่งไว้ แล้วให้จัดดอกไม้จัดอะไรสวย ๆ ดอกลิลลี่ เขาชอบลิลลี่ อืม
ซึ่งวันนี้เราก็ครอบครัวก็ทำทำทุกอย่างที่เขาขอ
ใช่ อืม ก็ทำให้ทุกอย่างให้เขาขอ อืม
หลังจาก
อ๋อค่ะอ๋อไม่ทราบกำหนดการหลังจากชาปนเผาเสร็จแม่ไปมีอัฐิลอยอังคารที่ไหนไหมคะแม่
ยังเลย ยังไม่ได้คิดกันเลย
ค่ะ
อืม ยังไม่ได้คิด มันกะทันหันเหลือเกิน มันกะทันหันมาก อือ อืม
คุณแม่
ก็อือฮึ แม่ก็เพิ่งไปรับศพมา ก็มาแล้ว พอ พอเปลี่ยนชุดยังไม่ทัน
อืม
เออ ไม่ทันพวกเรามา เราเพิ่งป ไปแป๊บเดียว อืม
ค่ะ
ก็อยู่กับเขาตลอด
แต่อย่างเมื่อกี้ขออนุญาตครับที่รดน้ำศพพี่หญิงค่อนข้างนอนแล้วก็ยิ้มเหมือนแบบ
ใช่หลายๆ
ใช่
เรารู้สึกยัง
คนว่า
แต่
ไงบ้างกับ
คุณเก๋ที่เป็นประธาน ไอเก็ต น่ะ เขาไปหา เยี่ยมเมื่อวาน เขาก็ยิ้มให้อยู่นั่นแหละ
อืม
แต่เขาพูดไม่ออก เขาก็เอิ๊กอ๊าก ๆ เขาพูดไม่ออก เขาก็ อืม ยิ้มให้คุณเก๋แหละ อืม
ค่ะเรียกว่าจากไปด้วยรอยยิ้มได้ไหมคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
เขา เขาสบายใจอะ เขาสบายใจ เขาสั่งเสีย เขาทำอะไรไว้ให้ลูก ให้คุณเดวิดเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าเขาไม่ได้อยากให้ใครเป็นห่วงเขาเลย
อืม ไม่ ไม่ต้องให้ห่วงเลย
อยากให้จำแต่เรื่องดีๆเนาะแม่เนาะ
อืม ใช่ อืม บ้านช่องโอนให้เสร็จหมด อะไรเสร็จหมด
อืม
อืม
หรือว่าทำภารกิจสุดท้ายทุกอย่างเรียบร้อยตาม
ทุกอย่างเรียบร้อย ก็ยังจะให้ อ่า
หลาน
ให้ ไม่ใช่ ให้หลาน แล้วก็ให้ จะให้ยกเลิกบริษัทเป็นชื่อเขา เขาบอกเขาเซ็นไม่ได้ ไม่มีใครเซ็นให้ <chuckles> แล้วให้ทำ จะให้ตั้งใหม่
อื
อืม
มคือบริษัทที่ตั้งก็เป็นชื่อใหม่อย่างเงี้ยเหรอแม่
แก แกก็ว่าต้องเอาใหม่ แต่เขาสั่งไว้อะ ให้ ให้ยกเลิกของเขาเพราะว่าเขาไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
เขาเซ็นให้ไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
เรียกว่าตลอด
สั่งหมด สั่งทุกอย่าง อืม
ตลอดการรักษาแม่ไม่เห็นหญิงแบบเศร้ามีความทุกข์เลย
ไม่ไม่มีอะ
สั่งเสียไว้ไว้หลายอย่างทุกอย่าง
อืม อือเยอะมาก <chuckles> สั่งทุกอย่าง เรียบร้อยหมดทุกอย่าง
ทั้งเรื่องธุรกิจทั้งอะไรของเขาทั้งลูก
ใช่ ธุรกิจอะไรเขาก็สั่งไว้หมดทุกอย่าง
แม่แม่แม่เคยคุยกับลูกไหมคะว่าอะไรที่ทำให้พี่หญิงกำลังใจดีเข้มแข็งแล้วก็พร้อมเตรียมตัวทุกอย่างด้วยมีสติตลอดเนี้ยค่ะ
อืม ก็เพราะลูกเขานั่นแหละมั้ง <chuckles> นะ แม่คิดว่างั้นนะ เพราะลูกเขาแหละ เขาถึงทำทุกอย่าง อืม ไม่ให้ เขาบอกไม่ให้ ก เดือดร้อน
อืม
ไม่ให้ลูกเดือดร้อน
ค่ะขอบคุณแม่มาก
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณ
นะคะ
จ้ะๆขอบคุณ
แม่ขอบคุณค่
แม่ถ้าห
ค่ะ
ะ
นูกวนขอชื่อจริงคุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
ขอบคุณทุกคนค่ะ พรรณี กิติยรัตน์ค่ะ
สะกดยังไงนะคะ
พอพาน รอเรือ นอเณร